สวัสดีค่ะ พบกับพีชอีกแล้วนะคะ กับรายการ Look@me Special Happyness ค่ะ วันนี้นะคะนี่เลยค่ะ พีชขอเสนอการเลือกใช้เลนส์ในการถ่ายภาพค่ะ การเลือกใช้เลนส์ในการถ่ายภาพนะคะ มีความสำคัญมากๆกับภาพถ่ายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ และเราต้องทำความเข้าใจเลนส์กันก่อนค่ะ ว่ามีที่มาและการใช้งานเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องทางยาวโฟกัสของเลนส์กันก่อนนะคะ ทางยาวโฟกัสของเลนส์น่ะก็คือระยะทางตั้งแต่จุดกึ่งกลางของเลนส์ไปจนถึงระนาบของเซ็นเซอร์ภาพนะคะ ทางยาวโฟกัสเป็นตัวบ่งบอกมุมมองของภาพ ทางยาวโฟกัสที่สั้นเนี่ยจะได้ภาพที่มีมุมมองกว้าง หรือที่เราเรียกว่าเลนส์วายนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บภาพได้ในมุมมองที่กว้างมากนะคะ แต่ในทางกลับกันระยะโฟกัสที่แคบนั่นหมายถึงทางยาวโฟกัสที่มีความยาวมากๆเนี่ยทำให้ภาพในมุมมองของเราเนี่ยจะดูแคบลงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่าว่ามุมมองของแต่ละภาพที่ได้จะเป็นยังไงค่ะ เราสามารถแบ่งเลนส์ได้นะคะ ประมาณ 3 ประเภทด้วยกัน นั่นคือ 1 เลนส์ปกตินะคะเลนส์ปกติเนี่ยจะมีทางยาวโฟกัสประมาณ 50 มิลลิเมตรนั่นคือเป็นความยาวโฟกัสที่ สายตาของเรามองภาพได้ใกล้เคียงความจริงได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เลนส์ทางยาวโฟกัสปกติเนี่ย ทำให้ภาพเนี่ยไม่ดูบิดเบือนไปจากความเป็นจริงมากนัก นั่นคือไม่เกิด distortion นั่นเองนะคะ เลนส์มุมกว้างหรือ wide angle lens นะคะ เป็นเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสสั้นกว่าปกตินั่นเองนะคะ เลนส์ชนิดนี้เนี่ยเราเนี่ยเอาไว้ถ่ายภาพที่ต้องการให้เห็นเปิดมุมรับภาพได้กว้างๆ เช่นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะคะ เลนส์มุมกว้างเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ผลข้างเคียงที่ได้จากเลนส์ wide ใช่ไหมคะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นข้อด้อย แต่สำหรับพีชคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการถ่ายภาพนั่นคือการเกิดการบิดเบี้ยวของภาพหรือที่เรียกว่า distortion นะคะซึ่งเวลาอยากทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ หรือต้องการสร้างมุมมองที่ค่อนข้างที่จะแปลกตากว่าคนอื่น เราสามารถใช้เลนส์ wide ในการสร้างสรรค์มุมมองภาพที่แปลกๆได้ค่ะ ส่วนเลนส์ telephoto นะคะ หรือที่เรียกว่าเลนส์ tele นี่เองนะคะทำให้ เกิดมุมรับภาพที่แคบกว่าปกตินะคะ เลนส์ telephoto เอาไว้ถ่ายภาพที่มีลักษณะที่ไกลๆ เพราะเราสามารถที่จะดึงภาพเข้ามาใกล้ๆได้นะคะ และทำให้ฉากหลังเนี่ยเบลอออกไปเอาออกไปทำให้ภาพที่เกิดขึ้นมีความชัดลึกน้อยนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็เป็นเสน่ห์ของภาพถ่ายอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็พิเศษเลยกับเลนส์ super telephoto นะคะ เอาไว้สำหรับ รับภาพที่ทำให้ภาพเนี่ยใกล้เตะตาเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามีองศารับภาพที่แคบ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเบลอเบลอเอาถึงใจเลยทีเดียวค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะ พี่จะนำอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Look@me.